เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อ่าครับผม โอเค นี่ครับ ให้เจ้าของสตาร์ทให้ฟังเลยครับผม อันนี้รอบเดินเบานะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับนิวช่องสายสองสี่หรือที่ปรึกษาการขายนิวครับ วันนี้เรามาส่งรถให้กับลูกค้านะครับผมถึงที่เลยครับผมที่บ้านเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมพี่แกได้สั่งจองไปที่ศูนย์ Honda Big Wing บุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้เราได้มาส่งรถแล้วนะครับ ถึงมือลูกค้าแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ สีแดง นี่ครับ อันนี้พี่เจ้าของรถนะครับผมสวัสดีครับ อันนี้พี่ปาครับผมสวัสดีครับ <laughs> พี่ปาก็ได้สั่งรถ วันนี้ผมได้ถ่ายในคันแรกๆเลยนะครับ ที่ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ สวยเลยครับคันนี้ครับ พี่เขาให้ดีไซน์แต่งมานี่ครับ ตัดเป็นสีแดงสีทองเนาะชอบสีแดงสีทองใช่ไหมพี่
ครับ
<laughs>
ต้องตัดกัน
อ่ามันต้องตัดกันครับผมพี่แกบอกครับ
เดี๋ยวจะเอาหล่อไปทำด้วย
โอ้เจ้ารอทำสีทองด้วย
ใช่
โอ้สุดยอดเลยครับผม นี่ครับสวยครับคันนี้ครับ
ดูหลังเลยนะ
นี่ก็ใส่ท่อมาเรียบร้อยแล้วครับ ติดตั้งจากโรงงาน แล้วก็มีสปูนนะครับ ตัวหลังยกรถ นี่ครับพี่แกซื้อสแตนมาแล้วครับ สแตนมารอเลยครับผม นี่ครับพี่แกถูกใจมากครับ ชอบมากครับผมนี่ครับมีกันล้มด้วยนะครับ ติดตั้งกันล้มครอบถังโหลดหน้าด้วยครับ เดี๋ยวพี่แกบอกจะไปติดตั้งอะไรนะพี่
ไวเอส
อ่า วาย เอส นะครับผม <laughs> ของมันต้องมีครับ เพราะว่าต้องใส่กันสะบัดครับ เวลาถ้าใช้ความเร็วสูง นี่ครับ สวยงามมากเลยครับผม พอโหลดหน้าแล้วมันดูมันกดเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
มันกดบริเวณหน้าแล้วมันจำมามันปิดบริเวณด้านข้างบังโคลนด้านหลังเนี่ย สวยงามเลยครับผม พอตั้งขาตั้งคู่ได้ครับ หล่อเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นคลิปแรกครับที่ผมได้ถ่ายกับลูกค้านะครับ พี่ลอง test เสียงหน่อยไหมอะ ลอง test เสียงหน่อยไหม
น้ำมันเรือ
อ่าครับผม โอเค นี่ครับ ให้เจ้าของสตาร์ทให้ฟังเลยครับผม อันนี้รอบเดินเบานะครับ อันนี้เป็นของเดิมนะครับที่ แกะออกจากตัวรถนะครับผม นี่จะเป็นท่อ เสียงโอเคนะพี่ใช้ได้อยู่ <laughs> ครับผม สุดยอดเลยครับผม นี่ครับพี่เขาบอกว่า happy มากครับถูกใจมากเลยครับเสียงท่อก็ พี่แกบอกชอบมากเลยครับใช้ได้ครับผม